คุณแก้วโดคุณครูสอน
ว่าบอกคุณครูแล้วก็ลูกเสียแล้วว่าบอกคนแก่รักคุณครูโต ว่าคนแก่รักคุณครูโต
ไหว้ครูอาจารย์โอปีเบา
ไหว้ตาและเจ้าคน
ไหว้อาจารย์
ไหว้ตาเจ้าคนตันได้ตั้งต้นข้าพเจ้ามา
ไหว้ครูอาจารย์ลูกไหว้ตาเจ้าคนท่านได้จับต้นข้าพเจ้ามา ว่าเจ้าต้นข้าพเจ้ามา
ไหว้ครูอาจารย์ไหว้ตามเสร็จสับ
โอ้ไหว้อาจารย์ลูกไหว้ตานจะจับไกลกลับมาไหว้แล้วพระบิดา
ว่าครูอาจารย์ลูกไหว้ตาจะจับไกลกลับมาว่าดูพระบิดา ว่ามาว่าดูพระบิดา
ตำนาคา
มากาโดกาไก
ทำไรไต้นา
มาต้อยแล้วต้อยนาลำบากนักนานาบิดาเอ้ย
ธรรมะกากาโดธรรมรายใต้นา ลำบากนักหนานาบิดาเอ้ยว่านักหนาดูบิดาเอ้ย
เวลากำพล
ได้คำโดคำปลอบ
พอลบก็มาพัก
นี่พอลอกก็มาพังละคงลูกรักก็มาโจมเจย
เวลากะพอพอลอกก้าวมาพักพระคนลูกรักก้าวไว้ชมเชย ว่าลูกรักก้าวไว้ชมเชย
ลำบากนักหนา
โอ้ลำบากและนักหนา
บิดากาเอ้ย
โนบิดาก็เอ้ยที่ได้กลมเกลียงหน้าเลี้ยงลูกมา
ลาบากนักหน้าดูบิดาก็เอ้ยที่ได้ก็เกลียงดูเลี้ยงลูกมา ว่ากองเกลียงดูเลี้ยงลูกมา
ไหว้คุณบิดา
ลูกไหว้ตาและจะจับ
ไหว้บิดา
ลูกไหว้ตาจะจับไกลกลับมาไหว้ประมาณดา
ว่าคุณบิดาลูกไหว้ตาจะซาไกลกลับมาไหว้นะพระมารดา ว่ามาไหว้ดูพระมารดา
คุณแม่กาเอ้ย
และคุณแม่ดูเอ้ย
ได้เลี้ยงต้นมา
ได้เลี้ยงลูกมาพี่ตักรักษาหน้าได้รอดตัว
แม่ก็ดูได้เลี้ยงลูกมาพี่ทักรักษาดูจนรอดตัว มารักษาดูจนรอดตัว
เลี้ยงลูกแต่น้อย
มาแต่เด็กแต่น้อย
นี่น้อยน้อย
มาทำเล็กน้อยน้อย
จนเท่าโตใหญ่
มาโตแล้วโตใหญ่ทำใจแม่ไม่ง่ายลูกได้จัว
เลี้ยงลูกแต่ โนนาจนตาตัวใหญ่น้ำใจไม่อายโดมาได้ชัว ว่าไม่งาโดมาได้ชัว
แม่ปิตักรักษา
แต่รักเดรักษา
มารถเป็นตัว
มารถเลเป็นตัวพระแม่ยอหัวตัวแม่ไป ป
พิทักษ์รักษาโดมารถเป็นตัวพระเมยอหัวเลียตัวไปป ว่ายอหัวเลียตัวไปป
แม่ลับตาโง่นอนแล้ว
นี่เรามาไหว้บุญคุณครูกันก่อนนะน้องนะ ก็เดินเราก็ไหว้ไปยังพ่อแม่ ลุงลุงป้าป้าไหว้ไปยังลุงกลมนะน้องนะการเราเตื้อเป็นอาจารย์ของเรานะหนาเล่มลุงกลมหลูราไล่กันหาเท่านี้รู้จักคุณหน้านุปีหน่วยนาลิงแม่แม่ไล่ไล่คน ทีนี้คืนนี้ก็เรียกว่าคือการเรามารำซาติดนะน้องนะ ก็ว่าซาติดการรำมโนราแต่งเค้กนาจบนาเล่มนาได้เราไหว้หมดเราไหว้กันไปตัวตึง หนังกันเรื่อยๆนะแม่นะไม่ต้องแคบตัวเดียวพอลูกเกียรจะรำคุณครูครูต้นไปจำต้นรำถึงตัวเดียวจะมีน้องๆก็มารำเหล่า ถึงก็พอลูกเกียรก็จะปักแล้วก็มาเล่นบทหนังหุ้งตีลังนะแม่นะหนังเรื่อยๆไม่ต้องแคบแม่ นี่ลูกเกียรลูกแดงลูกย้อยลูกกินลูกเติ้นตัวเดียวมีไล่ๆคนลูกดุนลูกไล่กันรำกันไล่ๆคนไล่ๆนาง นุ่งเหลืองกังเนยเก๋โรยมักแต่ว่าดูด้านไปอาบน้ำกันอยู่เลยถึงตอนนี้จงมาลูกเกียรลูกแดงลูกกินกันไปพลางนะแม่นะ อยากเก็บรีบกลับหนังกันให้สบายใจเขาเรียกว่าวันปีใหม่เตยนะน้องนะ ปีใหม่นี่ปีใหม่เตยแต่เด็กปีใหม่น้องก็เรียกว่าตรงกลางคือปีใหม่ของเตย
ตอนนี้มันตามผมไม่
ใจก็จะรดน้ำดำหัวก็ปวดผู้ใหญ่ ก็ปวดผู้รักผู้ใหญ่ถึงเดี๋ยวนี้ก็คือนักนายกนะน้องนะกับหลายๆคนก็รวมกันคือก็จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อว่าให้พ่อแม่ได้มีความสุขให้ลูกหลานได้ก็พร เอาไปน้องไป
แม่ลับตาโง่นอน
โอ้แล้วโอ้นอน
คนจะ
โลปคนจะรุงกลัวรินกลัวยุงก็มาต่อยตรง
ว่า อยู่ก็มาไทย
ปรับปรุงแม่
แต่อมเลยนะแม่อม แต่อมเดินนะแม่อม แต่อมไว้และตาน้อมคำเจ้าแม่อมแม่ลูกลา
แม่พุกเลเวจาแล้ว
พุกเลเวจาแต่เอาฟ้าก็มาวง แต่เอาฟ้ามาวงและละมองพง
นุยำกำแม่นอน
แต่ยามนี้นะแม่
เน่ไม่งอนลับ
แต่แม่ไม่งอนลับกระผู้ดูความแล้ว
ยังลูกร้อง ยามเมื่อพระแม่
ยามนี้นะพระแม่
ข้าเว้ยข้าว
ไม่ทันรู้จัก
อินโต
ยามเมื่อพระแม่พระแก่พระไว้เจ้า เจ้าไม่ทันโด ว่าไม่ทันโดใจยินโต
งอได้ยินเสียงลูกตื่นแล้ว โอ้เอ้ยแม่ ได้ยินเสียงลูกตื่นโนดรังขึ้นร้อง แต่ละไว้ละควันเฮอแม่ยอง
เราไว้ว่าแม่ยองยอง บอกเจ้ามาเราไว้แม่ยองเจ้ามาเราไว้ ว่าแม่ยอง ยองแล้วบอกเจ้ามา
มาพ้นหมูยอ มาพ้นหมูยอ ว่าลูกและกว่าเลอจะตกตก จากเป็นตาว่าลูกจะตก ตากว่าลูกเอ้ยกว่าเลอจะตกตกแล้วจากเพตา
แล้วปีเอ้ยมาโอ้เอาไว้
ละควันเลอแม่กว่า เออ มือกว่ากว่าเลอไม่กว่าออกว่าเลอออกกับปลามือกว่าไม่กว่า ออกกับปลามือกว่า กว่าเลอไม่กว่าว่าเลอออกกับปลา
แล้วยายเอ้ยโลปนโลละนา
จริงไหมปีนาปนคนระนา แต่เราตานละแม่ เราตานกว่าเลอเกิดมาออกมา บอกให้เราตานเกิดมา อยาก ว่าเกิดมา แล้วดูเบา ลูกตัวร้อนแม่นอนไม่ได้
จริงแล้วปีเอ้ยแม่นอนก็ไม่ได้
เป็นไรปีนาแม่นอนไม่ได้
จริงแล้วน้องเอ้ยแม่นอนอยู่ไม่ได้
จริงเหรอพี่เกียรติ
จริงค่ะ
นี่ถ้าว่าลูกตัวร้อนนี่แม่โยไม่ได้อยู่
แม่ไม่ตีนอนอยู่หรือกะ
มัน
นี่ก็เรียกว่าว่ากล้องแม่น้องเอ้ย
นี่
ได้เกิดมาแล้วต้องเลี้ยงต้องดูแลเมื่อยามลูกเจ็บกายแม่ก็ต้องมานั่งรับนั่งโอกอยู่ไม่ได้
นี่ก็เป็นแม่นะ
ได้เลยน้องคือเจ็ดซ่า
เป็นลูกตัวร้อนแม่นอนไม่ได้
จริงแล้วยายเอ้ยแม่นอนก็ไม่ได้
มันดากว่าเลิกง่ายง่าย นางทุกเราแต่มันดาง่าย ทุกเรามันดา ว่าเลิก ง่ายแล้ว เรา
แต่รู้ดูยามเราไปตามเขา
ตามแล้วพี่เออ ตามเขา
ตามแล้วแม่เอ้ยเราต้องไปตามเขา แต่ทุกทางแต่ยายเอ้ยทางเราแม่เอ้ยทุกเกมไป
กว่าเลิกนางทอทอ ทุกเรื่องไปทุกกันนางทอ เรื่องไปทุกกัน กว่าเลิกนางทอ ทอเลยทุกเรื่องไป มาถึงบ้านทานมีผู้ดูยา
จริงแล้วพี่เอ้ยว่าผู้ดูยาม
ว่าลูกกายละพอ พิสดารแม่ร้อนเหมือนไฟ ลูกกายก็เลิกเป็นกันดานดานเลอร้อน ลูกกายกันดาน เหมือนไฟลูกกาย ว่าเป็นกันดาน ดานเลยร้อนเหมือนไฟ ตาน ดูยามบอกไปตามรู้
จริงแล้วพี่เอ๋ยก็บอกตามรู้
ตุกเจ้าตีพี่
ว่าพี่ครู ลูกเอ๋ยเขาเองใจ
เรา เอาตีพี่กูละเจ้าเองไปแล้วตุกเจ้าตีพี่ครู ลูกเจ้าเองไป
ว่าจงกลับไปเรือนกันเสียโดยไว
รับแล้วพี่โนเสียหน่อยไว้
กลับแล้วยายเอ๋ยโดดเสียโดยไว
โนเสียหน่อยไว้
พอกลับไปบนนักหลูโม ก็ด้วยกันแล้ว
ไปคนละกว่าละกูหม้อด้วยกันแล้วก้าวด้วยกันไปคนละกูหม้อก็ด้วยกันไปคนละ กว่าละกูหม้อด้วยกันแล้วก้าวด้วยกัน อ่อนด้วยจิตรักและผูกพัน ก็จะลาก่อนปอ